ไปละเจอ
เอ้ยกำลังเข้าไปดิใจเย็น
อ่า
เอ้าดูตัวนี้รอบนึง
เข้ามาละ
อ่ะไป
เอ้าหลุด
อ้าวไอ้เหี้ย
ก็แย่ละ
ไม่มีคนยิง
กูตีไอ้สัตว์เดี๋ยวตีแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วเป็นโกดบัตเตอร์เหรอ
ใช่ พวกเราจะมา
มันคือโอ้ยเว้ย
ไอ้เชี่ยตกใจด้วย
อะไร เจออะไรวะ
โอ้ย
เจอเจออีพาจิฟี่
โอม
อ่ะแล้วพวกมึงไปอยู่ไหนกันหมดเลย
ไอ้หิวไม่หนากู
เอามาอยู่เนี่ยมาอยู่เนี่ยอยู่หน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไปเก็บมา
อะไรอะไร
ไปดิขึ้นไปข้างบน
ไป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 เข้าไปเลย
ทิ้งไงวะทิ้งไงวะ ทิ้งไงทิ้งไงทิ้งไง
ทิ้งไงวะ มาปะล่อล่อทางเงี้ยเราต้องเดินขึ้นบันได
วัดกด control กระโดดบ้าป่ะเนี่ย
เฮ้ยตุ๊กตา
control มันนั่งไม่ใช่
ไอ้ตุ๊กตาแล้ว
มันดักหน้า <laughs> มันดักหน้า น้องสาว
เฮ้ยเจอกุญแจห้องโถง
เออ หมอมองหน้าผมอะให้มันเดินตามผมมาปิดไฟ
ได้ตุ๊กตามาแล้ว เออนี่นี่
เอ้ยเจอตาว่ะ
ดิสโก้แมนดิสโก้แมน
อ่ะ
เดี๋ยวผม
มันทิ้ง
หวย
ไม่ผมเดินตามไป
ตุ๊กตายังไงวะ
มึงนำดิ
ดิสโก้แมน
เฮ้ย
มึงนำ
ไปละ
ใครใครเดินขึ้นมาวะ
โอ้โห
มึงพาใครเดินขึ้นมาด้วย
เพื่อนเพื่อนใหม่
เฮ้ยตกใจ
เพื่อนใหม่เราชื่อลูดี้ลูซี่
โอ้
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ตุ๊กตาเปล่าเหมียวไอ้หนู อะ
อะไร
ไม่เอาด้วยเดินตามผมมาทำไมวะ
มีคนเอ้าใคร
เอามึงอาจจะไปไหนกูรอมึงอยู่
เมื่อกี้ใครเปิดอ่ะ
ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะไม่ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยมันมา
คือไม่เดี๋ยว
ผมคุยเองผมผมผมคุยได้ผมคุยได้
หายไปไหน
ลูซี่
เออเห็นไหมเพื่อนผมเอง
สวัสดีครับ
ทิ้งไงอ่ะ
จะฝันซะมั่ง
เจมเจม
ฮะ
มันทิ้งยังไงวะ
หาประตู
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจเทิดหน้าขาวไอ้เหี้ย
จิมจิมอะไร
เหี้ยตัวเทิดแม่งหน้าอย่างขาวเลย
<laughs> อ่าอะไรนะ
จิมจิมอะไรจิมอะไร
เฮ้ย
จิมจิม
เอา
กระโดดดิจะเอาพาไปห้องโถง
นี่ห้องโถง
เฮ้ย
เจอเหรอ
สำรวจเลยไม่ต้องกลัวเฮ้ยหายไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ดิกูก็หาไม่เจอเหมือนกันเนี่ย
ห้องโถงผมอยู่ห้องโถง
หลงทาง
กูกูอยู่ทุกห้องอ่ะ
เออกูตามใครไม่รู้อะตามไปก่อน
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย สิ่งที่อะไรอะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันมันจะมันจะมันตามล่าแล้วมันตามล่าแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันล่าเขาอ่ะ
เอาแล้ว กูไม่กล้าออกไปไหนละ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พานาโฟเมียไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยมันมาหาผมว้า
ออกเฮ้ยไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
โอม
สามสิบสามสิบ
ล่ออย่าล่อมาอย่าล่อมา
สามสิบเออ เอาละ
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวผมติดตามสถานการณ์
สาม
มันมันตามกูมันตามกูมันตามกู
อยู่พี่ไม่ต้องห่วง ตามสถานการณ์อยู่ฮะผมนะครับผม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้สัส
<laughs> มันไล่จิมมี่มาเนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหนวะ
เดินลงบันไดแล้วหนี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 
เอาจะตายมันดิ ตาม
จุก
ทำไม
ไม่ใช่
มาสเตอร์
มันมีไฟ
ใครไม่รู้
ไอ้ชิบหายแล้วทางไม่เป็นไร
ทำไมมีไฟ
จุกมาสเตอร์ครับ
อุ้ยเหี้ย จุกเหี้ยอะไรอะไปแล้ว
จุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์จุกจุกมาสเตอร์เอาชิบหายอย่าลั่นดิอย่าลั่นดิอย่าลั่นดิ
อันนี้หมอเหรอ
ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ
ทำไมเสียงมันแถวนี้แล้ววะ
มันไล่ผมอยู่มันไล่ผมวิ่งอ้อมโต๊ะอยู่
มันมัน มันเป็นตัวเล็กแล้วอ่ะ
ยัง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 ไม่ตาย มันไล่อยู่เออมันไล่อยู่อุ้ยไอ้ชิบหายอย่า
เฮ้ยตายอ่ะ เฮ้ยเล็กเราต้องเอาตุ๊กตาไปเผา เราต้องเอาตุ๊กตาขาวไปเผา
ทาง
ไปเผาเลย
ไปทางไหน
มันไปทางไหนวะ
ผมจุกให้อยู่
ไม่รู้เอาลงห้องใต้ดินเนี่ย
ผมจะล่อผมจะล่อไว้เอออย่าล่อไว้เอออย่าล่อ
ไปไหนอะ
ใครวะเฮ้ยทางนี้ทางนี้อย่าไปนู่นทางนี้ดิ อีหนู
เนี่ย
อีหนู
อะไรวะเหี้ย
เอ้ย
กูสาแม่งสไลด์จากข้าง
อันนี้อะไรอ่ะ
ทางนี้
หลัง
มันคือไงวะ
โอ้เข้ามา
เออมุกเดิมเอ้ยมุกเดิมมุกเดิม
เฮ้ย ติดล้อละ
เฮ้ยต้องต้องมาเผาตุ๊กตาอีกแปดตัว
ใช่ไหมเร็วเร็วมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นเวนเร็วนี่นี่
นี่นะนี่นะ
ไปทางไหนไปทางไหน
มันเร็วขึ้นไม่ไหวเร็วไม่ไหว
นี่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 ห้อง
เผาไปทางไหน
เอ้ยปิดประตูอีก
ข้างล่างนี่ห้องข้างล่าง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าหนีไปทางไหนไม่รู้
นี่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 ทุกคนไปไหน
เออ
มันไล่ใครมาไม่ได้หรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
นี่นี่นี่
ตามที่ตามติดตามติด
เฮ้ยมันติดบ้าผมอ่ะเออไอ้บ้าทำอะไรกูไม่ได้
จะใต้ดินไปทางไหน
เฮ้ย
มันจะวิ่งเร็วขึ้นจะใต้ดินไปทางไหนจะบอกเร็วจะใต้ดินไปทางไหน
เดี๋ยวหาทานกันหาทานกันไอ้ยักษ์ใครใครถือตุ๊กตาขาวอ่ะ
มีปืนมีปืน ผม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 
นี่นี่นี่ใส่
เฮ้ยมันไม่มาเลย
ผมผม ไอ้ชิบหายตกใจ
อะไร
ทางลงอยู่ไหนอะเธอ
เสียงใครมาวะ
มันกลับมาอ่ะกลับมาแล้วพอกลับมาแล้วเป็น
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงใครมาวะเสียงใครมา
ปกติแล้ว
ฮะกลับมาเป็นปกติแล้วเหรอ
ไม่รู้
ใช่ มันจะเผาเอายังไงนะกดไหนใส่เนี่ย
เอ้าทำ
โอ้สิเวียนแล้วไง
เผาละเผาละหนึ่งตัว
ใส่แล้วเนี่ย โอ้ย
เผาละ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 
เฮ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊มันไม่ช่วยมันไม่เจ๊มันไม่ช่วยแบบนี้มันไม่ช่วย
นี่มึงจะตาม
เกมมัน
ตาม
กูขนาดนี้เหรอ
มันแรงขึ้น
ตามใคร มันตามใครวะ
โอ้หลังกู
อุ้ยชิบหายตกใจ
เจมเจมขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเจม
เอ้ยมันมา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 
ไปจากไหนวะ
หนี หนี
ขึ้นไปเอ้า
ที่ทรานส์ฟอร์เมอร์เลย เฮ้ย
มีห้าตัว
ตายแล้วติดอยู่ห้องนี้
มึงไม่คิดว่ากูเก่งตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละนะ
ก็มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อได้ละกดไหนวะกด
มันจะทางนั้น
E เหรอกดอะไรใส่โอเค
เอ้ยมันตามผมเอ้ยเอ้ย
เผาแล้วผมเผาแล้วผมเผาแล้วเออ
เออ เดี๋ยว
ไม่ใช่ไหน
มา
ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัส
เนี่ย จิมมี่แตกอะชุบชุบชุบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจิมมี่อยู่ไหน
อ้าวมีคนละ
ห้าสาม
ชุบจิมมี่ดิพี่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมีเด็กผี
เขาจับแล้วเขาจับแล้วเขาจับแล้ว
มันตามล่ากูนะไอ้สัส
เออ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 ก่อนก่อนก่อนเผาเด็กผีเผาเด็กสีให้กูก่อน
เขาจับเด็กผีอะ
อ้าวแล้วเข้าทาง
มาแล้วมาแล้ว
เอาเปิดประตูหน่อยเอาทำไมประตูเปิด
ไหนวะเนี่ย
กูไม่ได้ของม่วงกับระเบิดสองลูก
ไม่ได้ใครแตก
เหลืออีกสามตัว
สามว่ะสามว่ะ
เฮ้ยโตมถือตัวเหลืออีกสองตัว
อันนั้นมันเด็กอะไรอะเด็กที่เฉยเนี่ย
เฮ้ย
เด็ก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 ไอผิวขาวเด็กผิวขาว
เฮ้ย
ใช่ป่ะโตมเด็กเด็กผิว
ไม่ไม่ไม่
มาแล้ว
ขาว
สีสีที่เฉย
ใช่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 
ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครถือเนี่ยไอตัวอ้วนๆเนี่ย
โอม
เผาเลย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 
อ่ะ
เอาไม้หมด
พอแล้วพอแล้ว
ไม่มีไม่มี
เลยนะโตม
รู้สึกว่ามันจะมาข้างหน้าผมนะอ๋อไม่ใช่
เอ๊ะ ไปไหนดีวะ
เออถอยถอยได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่มี
เนี่ยไปไหนบ้างเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ละ มัน
ทางเดิมอะ
เอาหมออมหมออมหายไปคนไหนเนี่ย
อยู่กับใครไม่รู้เนี่ยอยู่กับไอ้
เฮ้ยมันไล่ผมอุ้ยชิบหายเอ้ยตัว
เปิดจะเปิด
ใครขยับตัว
เฮ้ยมันสีแดงมันสีแดง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเผาเด็กผิวสีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็ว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  ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอย
แตกหมดแล้วนะเรา
เดี๋ยวกูเสี่ยงชีวิตไปเก็บไอเด็กผิวนั้นเองไปต้องไป
เดี๋ยว
อุ้ยจะบอกอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเดินไม่เจอ
ห้องโถง
หมอเตรียมการ
เจอ
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปไหนไม่รู้ไปหนึ่งตามครับห้อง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 โถง
ห้องโถงอ่ะต้องไปห้องโถงใหญ่ อุ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยตาแดงตาแดงใช่ไหมแล้ว
หนีหนีสุดชีวิตหนีสุดชีวิตหนีไม่ทันแล้วตายแล้วแน่
แบบเร็ว มันอยู่ชั้นบนเหรอวะ
เออที่ไหนวะไอ้เหี้ย
เออมันอยู่ชั้นสอง
เนี่ยโหดโหด
นี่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 ตามมาตามมาตามมานี่นี่เออ
อ่าตามตามอยู่ตามอยู่
อันนี้ปะ
วิ่งหนีงง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนใช่ปะ
จำจำไม่ได้แต่มันอยู่ห้องโถงอ่ะ
เออ
ฟังนะมันมันมันกำลังจะไปห้องโถง
มันมันอยู่
แต่มันแห่แห่แห่ตามอยู่
โว้ โว้โว้โว้
นี่เร็ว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 รีบรีบมารีบมาใคร
มันอยู่
มันตามแดง
โดนแดกไปแล้วอ่ะ
มันเอามีคนแตกเหรอ
โอ้ย
เออ
เออ
เหลืออีกกี่คนเนี่ย
เราต้องผ่านก่อน
เออเฮ้ยกี่คน
เดี๋ยวคน
เฮ้ย
แล้วต้องไปไหน
กุญแจ
ยังไงเราก็ต้องเข้า
แบบโหดเลยผีอะไรวะเนี่ย
อย่ามันต้องมา
อยู่นี่อยู่นี่
ไอเนี่ยมันน่าจะอยู่ห้องเนี่ยแหละอุ้ย
โอ้ โอ้ย
ตาย
<laughs>
ดูดูเพื่อนกูไม่พาดูไม่พากูมา
แล้วหมอ
ไอ้เหี้ยบอกบอกมันน่าจะอยู่ห้องนี้แหละปุ้ง
ก็คนพ่ายกับความมืด
เหี้ย
อุ้ยแต่เหลืออีกตัวเดียวเองอ่ะตอนนั้นอุตส่าห์เจอแล้วไม่ไม่มีใครมาเก็บไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs>
ลืมเลย
โคตรเศร้าเลย แม่งแบบช็อตช็อตเมื่อกี้แบบเจอแล้วอ่ะ
เจอแบบนี้
ใครใครโต๊ดอ้วนแต่เมื่อกี้ใครตายคนสุดท้าย
ผมไง
หมอ
โอ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยตะโอไปสัตว์